อ่ะมาเลยครับพี่นะครับบอกแล้วเมื่อไหร่เจอกันสาขานี้นะครับบอกเลยว่าต้องมีเซอร์ไพรส์เสมอนะพี่นะจัดไปครับไม่พูดพร่ำทำเพลงรถสภาพโคตรสวยผ่อน 4,000 กว่าออกรถ 99 พี่นะ เดินมายังไงวะไม่ให้มันหกเก่งจังเลย
มันดูดมาด้วยไง
อ๋อกินมานำ
จะใส่อย่างงี้
อ๋ออย่างนี้ โอ้โห น่ารักน่ารักนะครับเป็นเด็กน้อยที่น่ารักนะครับน่ารักษานะผมบอกเลย
ตัวมิลานเขียวเราไปไหนอ่ะ
มานะครับ400 คนแรกเท่านั้นที่ได้เงื่อนไขนี้โทรศัพท์ผมร้อนนะ ไม่ต่างจากผมเลยนะครับมาจัดให้แบบโปรร้อนๆนะพี่วันนี้มันเป็นไรอีกอะ ฮะ มาพี่พิมพ์เลข4มาเลยครับวันนี้ ก่อน400เลย400อดผมบอกเลยผมไม่พูดว่าน้ำเพลงครับเปิดมาผมซัดก่อนเลยพี่นี่ครับซิตี้ เป็นไงสเกิร์ตรอบคันลงแม็กให้ด้วยนี่แหละครับข้อดีของป๊อปอายพี่99 บาททอง1เส้นนะดอกเบี้ยปีแรกไม่ต้องเสียประกันไม่ต้องจ่ายนะรถหน้าเก่าแล้วไงครับรับประกันเหมือนศูนย์2 ปีมีปัญหาเข้าศูนย์เลย ดอกเบี้ย2 บาทเป็นไงรถเก่าดอกเบี้ยก็ถูกอะครับ เจอกันนะพิมพ์เลข4แชร์รัวๆหัวใจรัวๆมาครับพี่ให้ดูครับ สวยยันเงา เดี๋ยวดูนะได้อะไรบ้างครับ1สเกิร์ตรอบคันลงแม็กให้ฟรีเบาะหนังติดให้พร้อมกล้องหน้ารถ ใส่ไม่มีกั๊กผมบอกเลยแล้วล่าสุดนะครับต้องขออภัยนะครับคุณแม่นะ อยู่กรุงเทพนะครับสั่ง Fortuner ไปนะครับคันนี้มัน พอดีว่า มันหลุด QC ผมจริงๆนะครับคันนี้ผมไม่ได้ตรวจนะผมตรวจทุกคันเลยนะเดือนที่เราขาย100เกือบ200คันเนี่ยผมตรวจทุกคันยกเว้นรถคุณแม่ นะแต่ผมไม่มีอีเมียครับไม่ต้องไปฟ้องสคบไม่ต้องไป ให้มันเป็นเรื่องใหญ่โตรถมีปัญหาเข้าศูนย์เหมือนที่ผมบอกนะ ป๊อปจัดให้นะจริงๆนะ 4,000 กว่าบาทครับคันนี้ด่วนพิมพ์เลข4แชร์รัวๆหัวใจรัวโอนจองมา99 บาทจบเลยเอารถไปขี่
เอาใจคนชอบสับอ่ะ
นะครับ ฮะ
เอาใจคนชอบสับ
ทำไมอะไรนะ
ชอบสับเกียร์
อ๋อนะครับให้ดูเดี๋ยวให้ดูก่อนว่ารถสวยขนาดไหน นี่รถสภาพยังไม่พร้อมนะครับผมบอกก่อนรถสาขานี้คือรถเขาเรียกว่า สาขาชง นะครับผม
แล้วถ้าดื่มล่ะ
สาขานู้นนะครับถ้าอยากดื่มไปสาขานู้นนะครับสาขานี้สาขาชงพี่
แล้วถ้าเติมล่ะ
ถ้าเติมเจอกันผมที่บ้าน <laughs> นะครับผมนะให้ดูครับนี่เป็นไง เนี่ยเขาเรียกว่าของจริงครับพี่ นี่ให้ดูเครื่องนะครับเป็นไง โอ้นะไมกิฟ mark อยู่ครบทุกอย่างอยู่ครบนะครับเพราะผมเพิ่ง mark มาเมื่อกี้ ผู้เล่นมาจากโรงงาน สวยนะครับสวยมากเนี่ยดูไว้ 4,000 กว่าเดี๋ยวหาว่า ซื้อรถซื้อให้เป็นพี่ซื้อไปใช้มีปัญหาเข้าสู่เหมือนป้ายแดงเงื่อนไขเหมือนป้ายแดงมันต้องประบายโอเคไหมวันนี้ขอบคุณมากนะครับลูกค้าเดินทางมาจาก ทั่วทิศเลยนะครับจากกรุงเทพมาซื้อ อะไรนะซื้ออะไรวะของเองซื้อสดลูกค้ามาจากไหนยาริสอะ
YouTube
ฮะ YouTube ใช่ไหมนะครับขอบคุณมากครับทุกช่องทางนะ Facebook YouTube TikTok นะครับผมตามนี้เลยอ่ะให้ดูสเกิร์ตรอบคันแม็กยางโคตรใหม่โคตรสวยครับนี่ให้ดูดิ
คันนี้ตลอดสัญญาไหมครับ
ตลอดเลยครับพี่นะทุกคัน ที่ผมพูดมาคือไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงแล้วเข้าใจไหมผมให้หมดเลยนะ99 บาทแม็กใหม่ยางใหม่ นะครับ กระจกพร้อมไฟเลี้ยวนะครับสวยๆมือครอบให้ดูมือครอบดิเห็นไหมผมให้ไม่อั้นผมบอกแล้วผมให้ไม่อั้นเลยนะผม
คนที่นาย
คนขอนแก่นนะนี่นะครับให้ดูพี่นี่เป็นไงอันนี้ยังไม่ผ่านมาตรฐานนะครับนี่เบาะหนังเนี่ยดูดิโอ้โหเนี่ยอะไรครับเนี่ยนี่อะไรครับเนี่ยมันคืออะไรเนี่ย นะครับบานหลังเต็มบานติดฟิล์มไม่ใหม่ด้วยนะเนี่ยให้ดูฟิล์มเฟิร์มนะครับ เต็มกราฟพี่ผมบอกก่อนนี่นะครับไม่มาหาป๊อปที่ไปหาใครดูดิ ดูครับรถผมนี่เขาเรียกว่ารถพร้อมชงพี่รถพร้อมชงนะ เนี่ยครับ นะครับเดี๋ยวเราไปดื่มด่ำกับที่สาขาใหญ่นะ 4,000 กว่าด่วนพิมพ์เลข 4เข้ามาแชร์รัวๆหัวใจรัวครับพี่คนแชร์เอาทองไป1เส้นมารับรถครับเต็ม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 ผมบอกก่อนนะอันนี้เข้ามาใหม่ๆครับ กำลังแบบกำลังเถื่อนอ่ะกำลังเถื่อนดูดิโอ้โหดูดอกยางดิ นี่เราเดือครับไม่ดูว่าทำไมรถเปื้อนจังเราไปลุยครับบอกตรงๆเลย นะครับเอาไป test ได้นะพี่นะ ไปดูสภาพโอ้โหเนี่ยเข้ามาก็สวยแล้วนะนี่ครับทุกคัน ขูดคัสซีเช็คให้หมดนะครับไม่ต้องห่วง นี่ครับมีคู่มือให้พร้อมครับพี่ เป็นไง โคตรสุดอะรถผมอะรถผมสุดจริงผมบอกก่อน 4,000 กว่าบาทพี่พิมพ์เลข 4แชร์รัวๆหัวใจรัวๆครับด่วนเลย ผมขอย้ำว่าต้องด่วนเลยจังหวะนี้นะ ถ้าช้าอดสิทธิ์ครับงวด 4,000 กว่าบางคนถามว่า สภาพเป็นไงให้ดู 4,000 ปลาย 5,000 ต้นคันนี้นะถ้ารวมเบ็ดเสร็จใช่ไหมนะครับโคตรสวยปีอะไรวะ2 โอ้โหขาย
12
200,000 ครับเป็นไง คุยกันง่ายๆเงินสดตัดโปร 200,000 กว่าบาทใช่ไหมได้ไหม ได้ไหม ไม่ได้ก็จะขายครับ ซื้อสดก็ได้ซื้อผ่อนก็ดีพี่ เอาไปครับ
เฮียมาคอมเมนต์ว่าที่เหลือเอาจากป๊อปนะครับ
เอ้ยใจเย็นครับเฮียนะภาษี66ต่อให้เรียบร้อยนะครับ นี่ครับกล้องหน้ารถก็มีครับพี่นะ จัดไปครับวัยรุ่นนะผมวันนี้ ตึงทุกคันผมตึงทุกคันอยู่แล้วนะครับ
FC จากเมืองแปะครับ
ฮะ
FC จากเมืองแปะครับ เมืองแปะ
แปะไหนวะ เมืองแปะ
แปะกับ
อ๋อคุณแปะอ๋อสวัสดีครับนะครับผมนะ ครับผมนะอ่ะลองดูพี่ล่าสุด BT BT ครับผมบอกเนี่ยถามว่า ป๊อปนะครับทำไมถึงมีป๊อปขึ้นมาผมเป็นทางเลือกให้กับลูกค้าเหมือนที่บอกไงล่าสุดลูกค้าครับคุณแม่นะเดินทางมาโคตรไกลเลยกำเงินมา400,000ครับ เข้าใจไหมคนมีเงิน400,000นี่คือเงินโคตรเยอะนะใช่ไหม แม่เดินไปเลยครับเข้าโชว์รูมเลยครับผมจำภาพได้เลยนะแกเดินเข้าโชว์รูม สุดท้ายแวะมาหาผมนะอันนี้ญาติแนะนำมานะครับก็ขอบคุณมากนะครับที่แนะนำมาก็ทองเป็นหนึ่งเส้น มีเงิน400,000พี่อยากได้กระบะยกสูงผมบอกแล้ว ถ้าพี่ไม่มาหาผมเนี่ยพี่ไปออกใหม่ไม่มีเพราะอะไร ออกใหม่กระบะยกสูง7 เกือบ8 แสนใช่ไหมมาหาผมครับ400,000ถ้วนไม่มีเก็บเพิ่มทุกอย่างให้หมด หมดแม็กอะแบตเปลี่ยนใหม่เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องของเหลวเต็มรับประกันหลังขาย1 ปีขี้คือ1 ปีผมต้องรับประกันพี่นะครับซื้อรถกับผมอะนี่แหละคือ จุดดีของผมนะคือทางเลือกครับแล้ววันที่บอกนะพอลูกค้าเลือกผมแล้วใช่ไหมมันเป็นทางเลือกว่าเฮ้ย วันที่บอกนะพี่มีเงิน400,000เนี่ยพี่ไปออกใหม่ตอนเดียวยังแทบไม่ได้ใช่ไหมใช่ไหมมาหาผมครับได้แบบนี้เลยเนี่ยได้แบบนี้ให้ดูครับ เนี่ย400,000 กว่าบาทครับดูดิ ยกสูงครับและเป็นตัวแต่งถ้าอันนี้แอดดีตนะดูเอานะผมให้ลูกค้าเห็นไหมเนี่ยคือทางเลือก ไปใหม่พี่ต้องมีเงินเกือบ8มาหาผมมันถูกไปเกือบครึ่งหนึ่งเนี่ยคือเสน่ห์พี่นะโอเคแล้วผมถามว่าพอพี่เลือกผมแล้ว พี่ตัดสินใจเลือกผมแล้วผมต้องให้สิ่งที่ดีที่สุดและสิ่งที่ดีที่สุดคือเงื่อนไขป้ายแดงจัดไปครับดอกเบี้ย2 บาทหลังขาย2 ปีเหมือนป้ายแดงโอเคไหม แตกต่างกันตรงนี้ว่ารถผมใช้แล้วไม่ต้องใช้เงินเยอะ นะครับ99 บาทได้หมดนี้เลยก็ดูดินะ นะครับก็ลองดู
นาวาร่าไหม
ไม่อะนะครับ นี่แล้วพี่ดูนะมันจบไงเข้าใจว่าซื้อจบครบที่เดียวไหมพี่นะครับหลังขายแน่นๆเงื่อนไขดีๆนะครับผม พี่จะดูที่อะไรผมถามก่อน แป๊บนึงมันดัน กินมาเยอะนะ เติมมาเกินนะครับ ก็ดูแล้วกันครับพี่นะผมให้ลูกค้าคือไม่ต้องไปแต่งเพิ่มจบกับผมเลยดีกว่านะจริงๆพี่อยากได้คันไหนพร้อมจองคันไหนพิมพ์มาเลยครับวันนี้ผมพร้อมหมดอ่ะ นี่ปะฟอร์จูเนอร์เฮ้ยคันนี้400,000 กว่าปะ
ปาเจโร่ว่าไม่ถึงหมื่นหน่อย
ฮะ
ปาเจโร่
นี่ไงครับพี่ปาเจโร่ฟอร์จูเนอร์เนี่ยบอกแล้วครับโอ้โหบางคนบอกว่าอะไรครับจะออกรถ7ที่นั่งไซส์ใหญ่เนี่ยต้องมีเงินเท่าไหร่ รายได้เกือบ40,000ใช่ไหม40,000ยังไม่ได้ขี่ครับบางคน มาหาผมเอาผัวเมีย2 คนแล้วลูกเยอะญาติเยอะหลานเยอะแบบอยากมีรถใช้แบบ7ที่นั่งทำไงครับมาหาผมไงพี่เนี่ย งวดไปถึงหมื่นทั้ง2 คัน นะครับให้ดูพี่นี่แล้วดูครับความสวยความงามของรถผมนะ ล็อกหลังๆเคชอบล็อกนะครับ เฮ้ยนะ ล่าสุดครับล็อกโคนี่ให้ดูมีหมดครับตัวนี้เกียร์ออโต้นะพี่ขอย้ำ ใช่ไหม ส่องเอาก็ได้ล็อกโคออโต้ครับสวยๆเดิมๆหล่อๆบางๆพี่นะลองดูแล้วกัน สุดทุกคันรถผมอ่ะสุดทุกคันพี่เนี่ยนะครับผมบอกก่อนอยากได้คันไหนครับพิมพ์มาเลยพร้อมจองนะครับ
ลงข้างล่างไหม
ฮะโอ้มันร้อนนะเด็มันร้อนนะเด็
ลงข้างล่างไหม เราต้องเดือดไง
เฮ้ยไม่เดือดหรอกมันร้อนนะครับเนี่ยได้หนึ่งคันแล้วนะเนี่ยวันนี้ ได้หนึ่งคันแล้วนะ จัด 50% ไปนะจัด 50% ให้ลูกค้าหน่อยวะวันนี้ปะ นะครับมาใครอยากได้ปะ ลดไปเลย 50% จากป้ายแดงไปอยากดูอะไรครับระหว่างเก๋งกระบะ7ที่นั่งพี่พิมพ์มาเลยนะวันนี้ผมจัดให้แบบจุกๆอ่ะ
เชฟผ่อนเท่าไหร่ครับ
คันไหนนะเชฟอันไหนพี่
เชฟ สีขาว
ไหนวะ นี่เหรอ
7,000 กว่า
ไอ โคโรโดเหรอ เชฟเนี่ย ต่อให้เขาเลิกผลิตแล้วนะครับผมยังได้เงื่อนไขพิเศษเลยแล้วตัวนี้ตัว LTZ ตัวท็อปด้วย นะครับออกใหม่เนี่ยผมบอกมีเลข8 up นะ800,000 กว่าครับให้ดูแม็กดิ พี่ดูแม็กผมดิดูเนี่ยดูรถผมดิ ดูแม็กดิครับโอ้โหนี่รถขนาดยัง รถยังไม่พร้อมขายนะเนี่ยยังสวยขนาดนี้ ต้องพร้อมแล้วสวยจะขนาดไหนพี่ผมบอกก่อน นี่ มันล็อกเว้ย
ไม่ล็อกถ้าผมเปิดได้อะ
ตรงนี้เปิดได้ครับโอ้โหนะโอ้อะไรเนี่ย นะครับสภาพก็ เริ่มได้ครับแต่ก็ไม่ได้ได้มากพี่ เป็นไง นี่ครับเบาะเรายังหุ้มไว้อยู่เลยพี่ครับเด็ดทุกคันเด็ดทุกคันผมบอกก่อน รถผมอ่ะมันเด็ดทุกคันพี่นะครับไลฟ์ทุกวันนะครับเจอกันเหมือนเดิมบ่าย 3กับ3 ทุ่มนะครับ2เวลาแล้วนะครับตอนเช้าไม่ค่อยมา โอ้โห
ผมไม่ได้จองจะได้ไหมครับ
เอ้าติดขัดอะไรอ่ะพี่นะครับ99 บาทพี่ไม่สะดวกเหรอ นะครับ ก็ ติดขัดอะไร <laughs> นะโอ้โหไม่จองนะก็ไม่เป็นไรพี่นะครับแล้วแต่สะดวกเลยนะครับผม เนี่ยเลนโซ่พี่ให้ดู เป็นไง นะครับแม็กวิลนะครับติดสติกเกอร์เลนโซ่โคตรชอบเลย สี่ประตูตัวเตี้ยครับ มีหมดอ่ะผมพูดเลยแล้วพวกนี้ผ่อนเท่าไหร่ หลักพันปีแรกอันนี้2 step นะครับปีแรกผมให้พี่ผ่อนสบายครับหลักพันไม่ถึงหมื่นนะ
ปี21ด้วยนะเนี่ย
จริงเหรอ รถโคตรใหม่ครับให้ดูพี่โอ้โหรถใหม่มาก อันนี้ยังไม่แกะเลยอ่ะเนี่ยนะครับเนี่ยเห็นไหม เนี่ยยังไม่แกะเลยเนี่ยนะครับฟิล์มหน้าจอเนี่ยยังไม่แกะเลย
อ้าว
อ้าว
แกะทำไม
แกะแล้วอ่ะก็ให้ลูกค้าดูไงนะว่ามันยังไม่แกะเลยพี่นะผมให้ดูพี่ดูดิใหม่ใหม่กิ๊บเลยอ่ะ
ติดใหม่ให้ลูกค้า
นี่ติดใหม่นี่ครับ
สวยมาก
ธรรมดาฝีมือ เฮ้ย พี่เป็นพี่มาอยู่จุดนี้นี่ พี่สอบมาไม่ได้จกฉลากได้นะ นี่ครับให้ดูพี่ ไม่ดราม่านะครับถ้ารถอย่างเงี้ยโอ้โหพี่ สภาพป้ายแดงลงแม็กจัดทรงให้ด้วยนะ ก็พี่ตัดสินใจเอาเลยผมเป็นทางเลือกผมบอกแล้ว รถใหม่ๆอย่างนี้ใหม่น้อยๆอย่างนี้ผมถูกจากป้ายแดง100,000ครับ ผมดีตรงไหน ผมดีตรงที่ว่าใช้เงิน99 บาทออกรถจัดส่งให้ฟรีวันละรถให้ทองด้วยไม่ต้องดาวเป็นแสน99 บาทให้ทองด้วยแล้วก็ปีแรกดอกเบี้ยมันแพงผม2 บาทนะ ดอกเบี้ยผม2 บาทนะ สมมติพี่ผ่อน4 ปีผมจ่ายให้แล้ว1 ปีเหลือ3 ปีด้วยเป็นไงดอกเบี้ยปีแรกผมจ่ายให้ด้วยผมไม่เอานะครับอะไรผมให้ได้หมดแล้วประกันก็ผมแถมครับไม่ต้องซื้อ แล้วต่างอะไรกับป้ายแดงไม่ต่างครับต่างแค่ว่าผมรู้ใช้งานแล้วลองดูพี่ไหวไหมไหวก็ไปต่อครับพี่คุยกันง่ายๆครับ
อยู่เพชรบุรี รับเหมาก่อสร้างออกได้ไหมครับ
ออกได้หมดคันนี้5 กว่าได้ไหมวะได้ไหมไม่ได้เหรอ6อะเดใช่ไหม อีกนิดเดียวนะ ถ้ามันไม่ใช่ตัวท็อปสุดอะผมลงเลข5ได้พี่แต่ตัวนี้ตัวท็อปสุด EL Sunroof ครับให้ดูไฟหน้าครับพี่โปรเจคเตอร์หลอดแบบ Two Project อะนี่นะครับสองข้างพี่ ดูแม็กดิครับโอ้โหดูแม็กก่อนพี่นะแล้วยางผมไม่ได้ติดยางกระโหลกกระลายลูกค้านะครับ Bridgestone พี่ผมบอกก่อน Bridgestone อะ Bridgestone พี่ผมบอกก่อนนะจริงๆ แม็กก็ลงให้สีเดียวกันกับตัวรถด้วยนะครับ สวยๆด่วนนะก่อนแดดมาอยากดูคันไหนบอกได้ครับสกิดได้เลย เอาติดอย่างเงี้ยอ่ะ เนี่ยเสน่ห์ของรถมือสอง ผมถามจริงครับพี่ไปหานะเนี่ย เป็นทางเลือกใช่ไหมอยากขับไซส์ใหญ่ มีเงิน400,000โอ้อีโคคาร์เกียร์ธรรมดาด้วยซ้ำใช่ไหมแต่ถ้าพี่มาหาผมครับได้ไซส์ใหญ่ไปขี่แล้วเหมือนที่บอกนะลูกค้าเลือกผมแล้วผมต้องจัดสิ่งที่ดีที่สุดให้และสิ่งที่ดีที่สุดของรถมือรถนะครับก็คือเงื่อนไขป้ายแดงใช่ไหม ก็จัดให้ครับ คือ ผมมองว่าเฮ้ย อะไรที่เขาให้ไม่ได้ผมให้ได้เพราะผมเป็นทางเลือกใช่ไหมไม่ต้องดาวแพงครับเอาติ๊ก99 บาท ย้ำว่าคันนี้งวด 7-8 พัน ตลอดสัญญาใช่ไหมและดอกเบี้ยก็ให้เหมือนกัน2 บาทเหมือนกันมีปัญหาเข้าศูนย์เหมือนกันครับ2 ปี แล้วผมไม่เอียนะครับผมซัดตึงตลอดนะบางคนถามว่าเฮ้ยเดี๋ยวราคาตกซื้อรถหมายถึงว่าออกใหม่ มีปัญหาแล้วราคาตกซื้อรถผมไม่มีครับพี่มา turn กับผมผมให้ราคายุติธรรม ล่าสุดอะไรลูกค้าซื้อ Benz กับผมไปขับไป2 ปีมา turn ซื้อแคมรี่กับผมไปขับไป2 ปีมา turn ครับ เนี่ยเสน่ห์รถมือสองพี่มันไม่เจ็บมันไม่เจ็บเข้าใจปะ แล้วดูนี่ครับพี่ซีวิคครับนี่จัดทรงไว้ให้พร้อม ย้ำนะครับรถทุกคันสภาพยังไม่พร้อมขาย ไม่ขายนะสภาพนี้ต้องสวยกว่านี้ถึงจะขายให้นะเนี่ยหน้าใหม่ให้ดูครับ ไททันหน้าใหม่ออกใหม่เท่าไหร่ครับ8มีเลข8นะ สวยปะ คันนี้ผมขายเท่าไหร่วะ
ของเราห กกว่า
เขาผ่านแล้วไม่ใช่เหรอเขารอผลเหรอเนี่ย
ซัดตึง
รถ2 ปีไม่20,000 save ไป200,000อ่ะ แล้วอ่ะ เป็นทางเลือกเหมือนที่ผมบอกอะเป็นทางเลือกให้กับลูกค้าครับ ถ้าพี่บอกอุ้ย จะให้กำเงิน 8-9 แสนไปไม่มีนะพี่มีแค่ 5-6 แสนมาหาผมพี่ แล้วเหมือนที่บอกผมก็พี่เลือกผมแล้วผมก็ให้เงื่อนไขที่ดีที่สุด ดอกเบี้ย2 บาทรับประกันหลังขาย2 ปี วันละลดทอง1 เส้นดอกเบี้ยปีแรกไม่ต้องเสียประกันป.1ไม่ต้องจ่ายและแต่งหมดนี้ให้ฟรีไม่มีคิดตังค์เพิ่มผมบอกก่อน นะครับให้ดูก่อนหน้าใหม่เลยหน้าใหม่เลยครับ บางคนชอบถามทำไมชอบเอารถป้ายแดงมาขายไม่ใช่ครับพี่นี่คือรถมือสองสภาพป้ายแดงเงื่อนไขป้ายแดง ต่างตรงที่ว่า ใช้เงินน้อยผ่อนถูกนะครับดอกเบี้ยไม่ต้องเสียนะครับแถมให้ทุกอย่างผมบอกก่อนเนี่ยเขาเดียวของผมคนดูไหมเนี่ยวันนี้ดูร้อนๆหน่อยเท่าไหร่
จะ500แล้ว
จะ500เหรอครับผมนะ
เชฟหน่อยไหม
เชฟดิพี่ปะ
เชฟหน้าใหม่อ่ะ
อันไหนเชฟหน้าใหม่ไหน เป็นไงครับโคตรสุดอะผมบอกก่อนเป็นไง
400,000 กว่า
ไม่ว่าคันไหนก็ตาม99 บาท4 ประตูครับ4 ประตูออกใหม่7 เกือบ 8ป่ะใช่ไหม ผมรถมือสอง400,000 กว่าพี่ผมบอกก่อนแต่ดูสิ่งที่พี่ได้เลย นะครับ99 บาทดอกเบี้ย2 บาทนะครับไม่ว่าจะรถตัวไหนก็ตามพี่ผมบอกก่อน ให้ดูครับล็อกอีกแล้วนะ เฮ้ยล็อกทุกคันนี่ยาริสยังไงพี่300,000 กว่าครับนี่ ให้ดูครับยางกู๊ดเยียร์ลงแม็กให้ด้วยนะ รถบ้านไม่บ้านก็ให้ดูครับพี่ งวดอยู่ประมาณ 5-6 พันตลอดสัญญาครับนี่แหละ คือ <laughs> มันจับต้องได้ซื้อรถกับผมอ่ะมันจับต้องได้นะ
จับได้จับ
จับได้ดิจับได้เงินเดือนมือสองก็ออกได้แล้วพี่ไม่ต้องค้ำบัตรใบเดียว99 บาทรับรถเลย ง่ายๆครับผมอ่ะดูดิ ยางใหม่ครับกูดเยียร์ปี22อ่ะยางอ่ะปีอะไรปี21นะครับขออนุญาตที นะครับผมนะโคตรเด็ดผมบอกเลย ยาริสเขียว มีหมดครับพี่อยากได้แบบไหนมีหมดเลย ไปซัดตึ้งหน่อยไปวันนี้นะครับผมนะ ก่อน500คนเดี๋ยวผมขออนุญาตต้องไปเร็วแล้วคือโทรศัพท์ไม่ไหวแล้วใช่ไหมนะครับโอ้โหร้อนจีเลยฮะนะครับสวัสดีครับ500คนตรงนี้อ่ะนะพี่นะจัดให้ครับ500ผมขอด่วนนะผมขอด่วนผมขอเร็ว พิมพ์เลข5แชร์รัวๆหาใจรัวๆครับวันนี้ซัดตึงให้ยาวๆมากันอีกสักรอบกับกระบะลด 50% โอเคไหม คันแรกครับ คันนั้นได้ไหมวะนะ
ได้
เฮ้ยได้เหรอ
นาวาร่า
โอ้ย เรนเจอร์ไม่แน่ใจ เฮ้ยเอางี้ผมมี Wildtrak ออกใหม่เป็นล้านผมขาย500,000ไม่ต้องดาวเยอะไม่ต้องผ่อนแพงออกรถ99ผ่อนหลักพันไม่ถึงหมื่น โอเคไหมวันละลดให้ทองอีก1 เส้นดอกเบี้ยปีแรกไม่ต้องเสียรับประกันขาย2 ปีนะครับดอกเบี้ยเริ่มต้น2 บาทอ่ะจัดไป Ford Ranger จัดทรงให้99จมูกได้จมูกซุ้มล้อแม็กครับออกใหม่7เกือบ8ผมให้4ครับคุยกันง่ายๆใครชอบพิมพ์เลข4แคปหน้าจอโอนจองมา99นะไม่ต้องคุยกันเยอะงวด 7-8 พันครับตลอดสัญญา เอาไป เชฟ7เกือบ8ขาย4เหมือนกันครับ4 ประตูจัดทรงให้เราด้วยจัดไป
ลงสามไหม
นะครับฮะ
ลงสามไหม
อะไร3 ได้เหรอพูดเล่นหรือเปล่าเนี่ยพูดเล่น
สามกว่า
มันค้างเหรอโอ้มันร้อนนะมันร้อนนะครับผมบอกก่อนเนี่ยเอาติดครับลงแม็กจัดทรงให้ด้วยนะสเกิร์ตรอบคัน99 บาท เบาะหนังเบจครับสภาพสวยๆเลยนะพี่ปี14ครับปี14ขาย400,000พอพี่อะ เนี่ยลองดูครับพี่ ถูกใจพี่หรือเปล่า ไททัน แอตลีด4ได้ไหมเลข4น่าจะได้อยู่มั้ง ไม่ได้ผมก็ขายอะ400,000 กว่าไป
แอดลีดไหน
นั่นไงแอตลีดไง400,000 กว่าสีดำครับงวด 7-8 พัน ทำไมอะ5เหรอ จะขาย4นะครับ วีออสราคาเหมาครับ300,000 กว่าหมด อันนี้เท่าไหร่
สี่
อันนี้ตึงหน่อยซิตี้อันนี้มันหน้าใหม่นะครับย้ำก่อนอย่าสี่เถอะครับพี่นะขอนะช่วงนี้ขอสี่เถอะนะ
สี่กว่า
อะไรครับ
สามกว่า
จริงเหรอใช่เหรอ3 กว่าเหรอวะ ตัวนี้มันตัวแซดมีจอนะเว้ย อ๋อไม่ใช่นะเอ้ยโอ้โห3 กว่าครับisuzuผม มาเบอร์นี้แล้วครับพี่ โอ้โห ตัวแซดครับพี่ ยังรอเลย โคตรเอา3 กว่าเองเหรอ โอ้ งวดอยู่ที่เท่าไหร่ครับเนี่ย
6-7 พัน
7,000 กว่าบาทเนาะ เอารถ99 บาทครับจัดไปตึงๆครับ4 ประตูขอข้ามนะไม่ได้หรอกนะครับหน้าวีคอร์สนะครับผมนะเอ้ยหน้าสเตล เฮ้ยนี่ได้นี่ได้ออกใหม่เกือบ8ใช่ปะ ว่าออกใหม่แล้ว7เกือบ8แน่นอนผมให้4ครับได้ไหม ไม่ได้ก็จะขายไม่สนครับ
เกียร์ออโต้ด้วยนะเนี่ย
จริงเหรอแคปออโต้เหรอโอ้โหนะ เฮ้ยเดี๋ยวเราคุยกันก่อนนะลูกค้า รถผมเก่าสภาพสาขานี้ยังไม่พร้อมให้ดูเฉยๆพี่ถูกใจ นะโอ้แดดเริ่มออกแล้วครับแดดเริ่มออกแล้ว เอาไปครับรับกันทุกคันนะรับประกันหลังขาย2 ปีจากศูนย์พี่มีปัญหาเนี่ยพี่ขับเข้าศูนย์โตโยต้าได้ทั่วประเทศเลย นะผมโคไว้แล้วโอ้ร้อนแล้วพี่นะ Black Edition สีแดงครับผมไม่ไหวพี่
ยังรอ
แดดออกครับเดี๋ยวโทรศัพท์ผมระเบิดนะ โอ้ยนะครับไลฟ์ช่วงบ่าย feel ไม่ค่อยได้เหมือนช่วงดึกเลย หลบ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 หน่อยหลบหน่อยนะ อ่ะ อยากพาลูกค้าตึงนะครับแต่แดดไม่เป็นใจพี่นะ วันนี้ผมไม่ได้อันนี้มาด้วยนะครับผม ดูข้างในหน่อยไหมครับสวยๆครับยาริส ฮะ อะไร
ปักหมุด
อ๋อปักหมุดนะครับ นี่ครับพี่โอ้โหเบาะหนังเนี่ยดูดิ นะครับ มะนาวนะ ครับโอ้โห ตกใจอะเด็นะครับเห็นไหมพี่ test ไม่ test ให้ดูว่าระบบการขโมยอ่ะมันใช้งานได้ปกติพี่ เดี๋ยวไปหนึ่ง เรียบร้อยครับผมนะโอ้ตัวนี้ <laughs> โอ้ยนะหัวใจจะวาย มา แก้เขินดีกับคันนี้ดีกว่า เฮ้ยผมมีรถรีโวหน้านี้อ่ะพี่ งวดหลักพันนะ ไม่ถึงหมื่นครับมีใครอยากได้ไหม รีโวแบบตัวใหม่ๆเลยครับ หลอนอ่ะไม่กล้าเปิดเลยเด็นะครับสวยๆคันไหน เชฟ4ประตู
ออโต้
ออโต้ด้วยเหรอ
3 กว่า
3 กว่าเองเหรอ
งวด 6,000
7เหรอ6มันลึกไป จริงเหรอ
ปี2013
โอ้ มันได้นี่หว่า 6,000 กว่าแล้วเนี่ย4ประตูเหรอใช่เหรอ โห ออโต้โอ้โห ผมมาอยู่ในยุคที่เหมือนที่บอกครับกระบะออโต้งวด 6,000 กว่าฮะ ได้เหรอ6เกือบ7เถอะนะครับ เดี๋ยวลูกค้าจะเหลือเงิน ซื้อขนมเยอะเกิน นะครับพี่6,000 กว่าครับโคโลราโดจุกจุกอิ่มอิ่มไปนะครับร้อนนะวันนี้ผมร้อนนะจริงๆนี่ครับไปดูพี่วีออสสภาพพร้อมๆตัวนี้เท่าไหร่นี่พี่
3 กว่า
จริงเหรอโอ้โห ป้าได้ดูสภาพดิพี่เนี่ยครับ เหลือครึ่งนึงอ่ะผมบอกก่อนนะเหมือนที่บอกพี่ผมเหมือนเป็นทางเลือกให้กับลูกค้านะครับ เนี่ยลองดูพี่3 กว่าครับไม่มีอะไรมากมาย จัดไปสวยๆครับพี่สเกิร์ตรอบคันด้วยคันนี้ เฮ้ยถือว่าได้นะ ถือว่าได้นะครับลูกค้า ซีวีคันนี้ขายสดแล้วใช่ไหม
ยัง
ยังเหรอ
พี่แบงค์เปลี่ยนคันเมื่อวาน
โอ้โหโคตรสวย โอ้โหคันนี้สวยมาก
เอาเสียงท่อสักรอบไหม
สวยมากสวยมากให้ดูดิเบาะหนังดำด้วยโอ้โห
ติดเครื่องเสียงมาเลยนะเนี่ย
มีเครื่องเสียงด้วยเหรอ
ใช่
อย่างเอาอ่ะผมบอกก่อน ยังได้ครับในจังหวะนี้ ถือว่าเด็ดถือว่าเด็ด อันนี้ครับพี่ Fortuner ครับแปลงหน้าด้วยอ๋อแม็กลึกๆครับ20โอ้โหทุกวันนี้เรามาสายนี้นะครับพี่ผมบอกก่อนเลยนะ Fortuner เนี่ย ถ้าลูกค้าจะไปออกเนี่ย กำเงินไป 200,000 ก็ 20,000 ใช่ไหม นะครับแต่มาหาผมเนี่ยไม่ต้องพี่99 บาท ชุดแต่งวันนี้ผมไม่มีคิดเพิ่มวันละลดให้ทองด้วยนะครับแล้ววันที่บอกครับข้อดีของผมคืออะไร เงื่อนไขผมก็ให้สูงสุดอะที่ดีที่สุดก็คือเงื่อนไขออกเหมือนออกใหม่ครับรับประกันหลังขาย2 ปีดอกเบี้ย2 บาท นะดอกเบี้ยปีแรกไม่ต้องเสียด้วยคิดดูเอาสมมติพี่จ่าย4 ปีพี่จ่าย3 ปีพออีกปีหนึ่งผมออกให้นะครับพี่ลองดูแล้วกันกระจกมาพร้อมไฟเลี้ยวแบบ LED ครับโอ้ให้ดูภายใน สวยมากไม้หลักหมื่นด้วยลูกค้านะครับลำโพง ตัวนี้อ๋อตัวนี้ที่มันยังไม่เอ็กกันเหรอ จำได้นะครับโทรศัพท์ผมร้อนพี่นะครับโทรศัพท์ผมร้อนนิดนึงนะ ให้ดูครับ โคตรได้ โคตรได้ผมบอกเลย ครับ ท้ายไฟฟ้าอยู่โอเค
เตะยังไงอ่ะ
ตัวนี้เป็นตัว Sigma 4ด้วยเหรอ สุดยอดครับสุดยอดอ่ะให้ดูพี่ สวยทุกคันครับ Fortuner นะ ลองดูครับโดนใจลูกค้าหรือเปล่านะครับ
กินใหม่ยังไม่หายเลย
เหมือนที่บอกครับใครอยากได้คันไหน แคปหน้าจอครับโอนจองมา99 บาทจบเลยผมบอกก่อนเนี่ยครับรถคันหนึ่งดูผมให้ทีมงานรุมกัน3คนนะครับ ให้มันสวยมาทุกหยดคันนี้เท่าไหร่
คันนี้ไม่รู้อ่ะวีออส
ฮะ ผ่านยังอันนี้รอปล่อยเหรอ มีคนเอายัง มีคนเอาเราด้วยโอ้โหนะรถยังไม่พร้อมก็ซื้อกันนะครับ นี่ครับผม นี่ครับล้างขัดถู โอ้โห เป็นไงพี่ นะครับเราพยายามส่งต่อมอบในสิ่งที่ดีที่สุดให้กับลูกค้าครับ
เชฟครูซมีไหมครับ
แสนกว่าบาทครับพี่นะครับหาให้ได้ ว่าไงครับ D-Max 2 คันเลยครับสภาพลึกๆ โคตรเด็ดอะคันนี้ แม็กครับผมโอ้โหให้ดูใส่ลำโพงนะผมบอกก่อนเหมือนที่บอกครับว่าออกรถ99ได้อะไรจากป๊อปบ้างครับหมดนี้ผมให้ฟรีไม่มีคิดเพิ่ม99 บาทอยากให้จัดทรงลงแม็กจัดให้ลำโพงจัดให้เบาะหนังจัดให้ หมดนี้99 บาทวันละรถผมให้ทองอีกหนึ่งเส้นดอกเบี้ยปีแรกไม่ต้องเสียครับผมบอกก่อน โคตรได้ปะ ได้ไหม โอ้โห99 บาท ไม่เชื่อต้องเชื่อครับแต่พวกนี้งวดหลักพันไม่ถึงหมื่นนะผมบอกก่อนไม่ต้องผ่อนแพงพี่ นี่เป็นไง มีหมดครับมีทุกสีอ่ะผมบอกก่อน อยากได้สีไหนครับสั่งได้ทุกสีพี่ ยังไงสวยไหมก็ถือว่าได้อันนี้มันค้างหรือเปล่าเนี่ย
ค้าง
ใช่ไหม โอ้มันค้างนะได้โทรศัพท์มาไหม ไหนโทรศัพท์ใหม่แปลมายัง
เอามาแล้ว
แปลจากใครมา เพียวโทรไหมโอ้โหทำไมอ่ะ แล้วคุยกับเฮียยัง
คุยแล้วของเฮียมัน นิดนึง
อะไร ทำไมของเฮียทำไมอันนี้ลื่นไหม ตั้งแต่มีโทรศัพท์ใหม่มาปุ๊บแชทไม่ค่อยตอบเลย
ตอบในคอมไง
นะครับอ๋อนะครับโอเค
เพราะอันนี้มันไม่มีเฟซไง
เอาทำไมอ่ะ
พี่บ๊อบยังไม่เข้ารหัสไอ้เฟซบริษัทให้เลย
จริงเหรอ แล้วก็ไม่มีอันนี้ด้วยเขาเรียกว่าอะไร อันนี้มันอันเก่านี่เพราะว่าสามเหลี่ยมต้นเก่าอันนี้ครับอันใหม่พี่ เวิร์บดูหน่อยนะครับ ดูดิ ทีมงานผมครับมาอยู่แป๊บเดียวได้โทรศัพท์ใหม่ซะแล้ว เฮ้ยอ๋อตกใจนึกว่าพี่ไปติดของหนุ่ม สนุกเลยนะ เอ้า อันไหนเนี่ยนี่ครับผมมา ครับ
Mazda CX-3 มีไหมครับ
มีครับพี่ขาย CX3 ผม ของผมให้งวด 5,000 กว่าเอ้ยราคา 500,000 กว่าพี่นะครับเอาไปเลยนะใครนะ
เฮียโทรมา เฮียโทรมา
เอาอย่าก็อย่าเพิ่งรับดิ นะครับก็
ปฏิเสธไปก่อนละ
ใช่ก็เดี๋ยวบอกแกก่อนว่าเรา liveสดอยู่นะครับ ตามนั้นนะพี่นะ
Fortuner งวดหมื่นนิดๆใช่ไหมครับ
ปัจจุ
คันสีขาว
งวดหมื่นไม่ถึง 20,000 ผมหาให้ได้นะ คือเอาตรงๆครับพี่งวดหมื่นถึง 20,000 ผมของผมหาให้ได้นะ
หน้านี้เลยใช่ไหม
หน้านี้เลยแบบนี้เลย นะครับถ้าอยากได้ผมจัดให้ได้นะครับผมลูกค้า อ่ะโอเคพี่เนื่องจากว่าโทรศัพท์ร้อนมากนะครับทำอะไรไม่ได้เลยนะครับเดี๋ยว 3 ทุ่มเจอกันเหมือนเดิมเดี๋ยวซัดกันตึงๆวันนี้ผมมาโชว์อันนี้เฉย ได้หลายอันละนะครับเดี๋ยววันนี้จัดรถไปให้นะว่าคันไหนบ้างโอเคครับอย่างนี้ขอบคุณทุกคนมากเจอกันอีกที 3 ทุ่มอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ไว้ด้วยทุกช่องทางนะ Facebook YouTube TikTok search เลยว่าพ่อบายสามเหลี่ยมออโต้และใครสนใจนะครับแคปหน้าจอเลย แอดไลน์มาคุยกันที่ @POPK ครับเดี๋ยวนี้ขอบคุณมากครับพี่สวัสดีครับ